พูดไงดีอ่ะ ไม่รู้อ่ะอ่ะสวัสดีครับทุกท่านครับกล้าวัดหลังเกมครับ มันเป็นเกมที่ ทั้ง โอ้ มีความสุขในเกมแล้วก็ เศร้ามันมันพูดไม่ถูกอ่ะ มันคือการที่เราชนะได้แต่มันก็แพ้ แล้ว ไม่รู้มันคือการชนะมันมันคือการแพ้ในการชนะอ๋อกูไอ้เหี้ยอธิบายไม่ถูกอ่ะวันนี้เรา อะไรครับก็คือ เราชนะสิงคโปร์ได้ก็จริง แต่เราไม่ดีพอ เราไม่เข็นพอในการที่จะเข้ารอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบสาม ก็ทำให้เราตกรอบไปก็เป็นทางด้านของจีนกับเกาหลีที่ผ่านเข้ารอบนะครับซึ่ง ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมมัน มันเป็นอารมณ์ที่เหวี่ยง ไม่รู้ว่ามันมัน เศร้าอ่ะตอนนี้มัน จะเศร้ามันก็เศร้าไม่สุด จะดีใจมันก็ไม่ดีใจอยู่แล้วไอ้เหี้ยเราไม่เข้ารอบแต่ มันเป็นอารมณ์ที่อัดอั้น อันมาก วันนี้สิ่งเราเกือบทำได้มันคือความเกือบในนิดนิดเดียวจริงๆครับท่านผู้ชม ไทย นำก่อน แต่โดนตีเสมอแบบน่าเสียดายแล้ว เราก็ได้กลับมา แต่มันช้ามันช้าเกินไป แล้วเราไม่เน้นพอ อาจจะเน้นแล้วล่ะแต่มันสุดได้แค่นี้หรือเปล่าสำหรับ ทีมชาติไทยในตอนนี้ แล้วก็ มันมีมันคือความน่าเสียดายที่สุด ถ้าลูกสองมาเร็วกว่านี้ครับผมว่าเรามีสิทธิ์ได้ เอาจริงๆวันนี้เราควร ได้สักสี่ลูกห้าลูกเลยซ้ำถ้าเรา คมกว่านี้เรามีศักยภาพมากพอ หรือเราเน้นกว่านี้ แบบ มันคือโอ้ยท่านผู้ชม ถ้า มีหลายลูกมากถ้าพูดยาวแน่หน่อยแน่ๆเลยแบบ ลูกที่หลุดเดียวและหลายๆลูกที่ควรเป็นประตู ขออภัยสำหรับเสียง ค่อนข้างคอแหกคอแหกเสียงแหบเออเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่ากล่าววัดก็เป็นคนที่ตะโกนร้องเพลงทั้งเกม เก้าสิบนาที ไอ้ซาดเสียงหายหมดแล้วนะครับ เราควรได้หลายลูกจริงๆเกมนี้มีทั้งลูกที่ สุพนัทหลุดไปเยอะอ่าลูกนึงก็ควรเข้านะครับ แล้วก็หลายๆลูกที่ทำกันมาดีมากวันนี้องค์รวมเกมเราเหมือนจีนเป๊ะ เหมือนตอนที่เราไปเยือนจีนที่บ้านเขาเลย เล่นได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่าแต่สุดท้าย เราก็ ทำไม่ได้สักทีสุดท้ายเราก็ไม่คมพอ พื้นที่สุดท้ายเราต้องแน่นต้องชัวร์กว่านี้นะครับเราก็ ว่าใครไม่ได้จะบอกสิงคโปร์จะบอกเกาหลีช่วยไม่ช่วยไทย ยิงให้จีนมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เราต้องโทษตัวเองอย่างเดียวเลยครับเกมนี้เป็นเกมที่ ผิดพลาด มันต้องพูดว่า เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกมานาน พอสมควรในทีมชาติไทยชุด ปัจจุบันแล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่ มันยิงกันไม่ได้มันไม่คมมันไม่เน้นหรือยังไง ก็ต้องว่ากัน เรา ผมพูดไม่ถูกว่ะท่านผู้ชม ขอเป็นจริงคลิปวันนี้มัน สาระจะน้อย แทบไม่มีเลยแต่มันคือการบ่นแล้วมันคือ การระบายล้วนๆนะครับคลิปวันนี้แม่งคือ เรา พลาด เองทั้งนั้นเลยรูปรูปเกม ที่เราด้วยเกม ด้วยที่เราโดนยิงด้วยนะครับแล้วก็ที่เรายิงเขาไม่ได้ด้วยในหลายๆลูก มันคือข้อผิดพลาดส่วนบุคคลมันคือ error เองอ่ะ มันคือการที่ไม่เน้นศักยภาพไม่ได้ แบบ อันนั้นมันมันควรจะได้ในในหลายๆจังหวะผมว่าทุกทุกคน คิดเหมือนกัน หลายๆทุกทุกท่านนั่นแหละ ผมว่านะคิดเหมือนกันว่า เราแม่งไม่มีกองหน้าที่ชัวร์ ที่ อ่าลงมาปุ๊บ เป็นประตูได้เลย หรืออยู่ตั้งแต่ต้นแบบได้บอลปุ๊บ เน้นเน้นเน้น มัน เราขาดหาย กองหน้าที่มันเน้นจริงๆไปพอสมควร ถามว่าธีรศิลป์แดงดา ดีไหมก็ยังคลาสเหมือนเดิมนะครับแต่ ก็ drop ไปพอสมควรจาก ซีซั่นที่เป็น top scorer ด้วยอาจจะอายุอานาแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของอิชิอิที่แกเลือก ก็ว่ากันไป นึ่งซึ่งมันก็ พูดไม่ได้นะครับเราไม่ใช่โค้ชเนาะ แม่งคือความเสียดายและความเซ็งอะท่านผู้ชม ยังไงคิดเห็นยังไง ระบายกันเข้ามาแล้วกันนะ แต่ว่าด้วยความน่ารัก กรรมการเกมเหี้ยเนี่ย มันน่าหงุดหงิดจริง โหหลายลูกแม่งเป่า แบบมันเก็บนกหวีดอะ มันเหมือนไม่ยอมเป่าสักทีมันเป็นอะไรของมันไม่แน่ใจ นะ มันไม่ยอม ก็ ประมาณนี้ บ่นเรื่องแบบแม่งคือขออภัยท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ที่ ไม่มีอะไรเลยคลิปวันนี้คือการบ่นให้ฟังอย่างเดียวแต่มันคือ ความในใจจริงๆนะครับ นะก่อนจากกันไปเรามาตัดเกรดมาสดะ อิชิอิ ออกเสียงผิดพลาดประการใดขออภัย อิชิเข้ามาคุมตั้งแต่เกมเจอญี่ปุ่นเกม อ่าตอนปีใหม่ใช่ไหมเราแพ้ญี่ปุ่นไป ห้าศูนย์ เราแพ้ไป ห้าศูนย์ เจอคากิส เจอโอมาเจอซาอุเจออุซเบ เจอเกาหลีไปเยือนบ้านเขาแล้วชนะโดนกลับมาตบ สามศูนย์ เสมอจีนชนะสิงคโปร์ สามหนึ่ง เก้าเกมของมาซาทาดะอิชิอิ ท่านผู้ชมคิดไง ไล่ค่อยๆไล่ เอาชนะชนะเราชนะสองคือคากิสถาน ครับกับสิงคโปร์วันนี้ ซึ่งสิงคโปร์เราก็ชนะมาเรื่อยๆมาตลอดอยู่แล้วทั้ง ใน รายการนี้ด้วยที่เราไปเยือนและชนะเขาจำไม่ได้ว่าสกอร์เท่าไหร่แต่สักสามลูกอะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็กลับมากลับมาชนะที่บ้านตัวเองอีก สามหนึ่ง ก็ถือว่าทำได้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วสิ่งที่ควรจะทำเพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ก่อนที่จะเป็นอิชิ มาโน่เราก็ชนะสิงคโปร์มาเรื่อยๆ คากิสถานไม่ค่อยได้เจอแต่ดูจาก head to head ที่ มีก็ชนะ บ่อยนะครับถือว่า เราก็ชนะเขาตลอด นานๆที่เจอก็จริงแต่ก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ โอเคถือว่าไม่แย่ ใน ฝั่งของคากิสถาน เสมอซะส่วนใหญ่นะอิชิอิ เราเสมอกับโอมานเสมอกับซาอุเสมอกับซาอุถือว่าว้าวมากสำหรับผม เสมอกับเกาหลีอันนี้คือยอดเยี่ยมไปเสมอกับจีนแบบน่าเสียดาย เสมอกับซาอุท่านผู้ชมเป็นอะไรที่เราทึ่ง ใน เอ เอฟ ซี Asian Cup มาก นะครับแล้วอีกอันหนึ่งคือเสมอกับเกาหลีซึ่ง มันเป็นอะไรที่เห็นความพัฒนา เห็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะจีนไอ้เพราะเกาหลีเขา ไปบอลโลกตลอด ในยุคหลังๆมา แล้วก็นี่คือทีมอันดับต้นๆของเอเชียจะพูดว่าอันดับหนึ่งของเอเชียก็พูดได้ ตีคู่รูคีกับ ญี่ปุ่นของเรา ซึ่ง ก็กลับมาก็กลับมาโดนเกาหลีถล่ม สามศูนย์ ที่บ้าน ก็เหมือนหยวนๆกันไปไม่แย่ แพ้ ญี่ปุ่นอย่างเดียวออกแพ้ญี่ปุ่น ห้าศูนย์ อุซเบกิสถาน สองหนึ่ง แล้วก็เกาหลี สามหนึ่ง เกาหลีแน่นอนแพ้ไม่แปลก อุซเบกิสถานก็เป็นทีมที่ โหดอยู่แล้วนะครับเป็นทีมระดับท็อปของตะวันออกกลาง ที่ ก็มีฝีมือ ก็ไม่แปลกที่จะแพ้ แต่เราเข้ารอบไปสิบหกทีม แต่เราเข้ารอบไปสิบหกทีมสุดท้ายได้นะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวกับ เซตนี้เอาเป็นว่า เก้าเกมอิชิ เห็นหลายอย่างที่ดีขึ้นครับแล้วก็ มันก็ดีขึ้น สร้างรากฐานเป็นมาตรฐานให้ ทีมเซตนี้ มันก็ต้องคุยกันหลายๆอย่างว่าในอนาคต ยังไงต่อไปนะครับมาซาทาดะอิชิอิ เซตหลักของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อหรือว่า เขาจะ สามได้ทำทีมจนจบ contract ของเขาหรือเปล่ามันต้องค่อยว่ากันอีกทีทีมชาติไทยเราก็ ต้องเชียร์กันไปเรื่อยๆครับจะชนะจะแพ้จะเสมอ บ่นได้ครับด่าได้ครับเหมือน ก็มันก็คือทีมบอลนั่นแหละแต่ สุดท้ายมันก็คำว่าทีมชาติไทยอ่ะ เราจะแพ้จะชนะทุเรศยังไงเราก็ต้องเชียร์เข้าไปครับแล้วก็ บอลโลกรอบนี้ก็มีเซอร์ไพรส์เยอะแล้วก็ เซอร์ไพรส์ทั้งเสมอทั้งแพ้ หลายๆอย่างรวมกันครับ emotional มากมายความรู้สึกที่ มีความสุขเสียใจหลายๆอย่างครับ คัดเลือกบอลโลกรอบนี้ก็ รอกันอีกสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาคัดเลือกบอลโลกกันใหม่ หวังว่าในชีวิตนี้ ใน การดูบอลเนี่ย ในการทำก้าววัดเนี่ยขอเถอะนะทีมชาติไทยไปบอลโลกสักครั้งก่อนตายแล้วกัน ก็เป็นความฝันที่ทุกคนฝันร่วมกันครับแล้วก็เชื่อมั่น อย่างสุดหัวใจว่าสักวันหนึ่งทีมชาติไทยเราจะไปได้ เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเราจะทำได้ สู้ไปด้วยกันครับทีมชาติไทย แล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้า ท่านผู้ชมคิดเห็นความรู้สึกยังไง ก็คอมเมนต์กันอย่างน่ารักแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกล้าวัดสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ